ครับผมนายณัฐพลมั่นถึงนะครับครูผู้สอนนะครับ สอนนักเรียนออทิสติกนะครับ เด็กชาย จิรกิจปิ่นทองหรือว่าน้องโอ๊คนะครับ วันนี้จะมา สอนทักษะต่อจาก ครั้งที่แล้วครับคือทักษะภาษาและการสื่อสารนะครับ ครั้งที่แล้วเป็นเรื่องของ การออกเสียงคำว่าแก้วน้ำนะครับ นักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นการออกเสียงคำว่าช้อน เดี๋ยวเราไปดูการฝึกกันครับ ครับต่อไปเป็นการ สอนนะครับ เรื่องของการออกเสียงคำว่าช้อนนะครับ อันดับแรกจะให้นักเรียนแยก วัตถุก่อนนะครับ ว่าอันไหนเป็นช้อน อันไหนคือช้อนนะครับ อันไหนที่เรียกว่าช้อนนะครับ โอ๊ค ครับก่อน ครับอันไหนช้อนหยิบช้อนให้ครูหน่อยหยิบช้อนมา เก่งมากมาให้ครู นี่เขาเรียกว่า ช้อนพูดตาม ช้อน ช้อน ช้อนต่อไป อยู่ที่ไหนช้อนลูก ครู ช้อน พูดด้วย ช้อน ช้อนออกเสียงดังๆ ช้อน ช้อนเก่งมากเอาวางไว้ ปึ๊บ อันหยิบช้อนโอ้หยิบช้อนมา หยิบช้อนมาส่งมาให้ครูครับ เขาเรียกว่า ช้อน ออกเสียงช้อน อ๋อเก่งมากปรบมือหน่อย ครับอันตอนแรกคือวัตถุประสงค์แรกคือนักเรียนสามารถแยกแยะวัตถุได้ระหว่างช้อนกับแก้วน้ำเมื่อครูพูดคำว่าช้อนนักเรียนสามารถหยิบช้อนได้ถูกและสามารถออกเสียงได้นะครับออกเสียงคำว่า ช้อน ช้อน
แต่ชุดเขานี่เนาะ
ช้อน เนี่ยมือแตะครู
ชมพูชมพูแดงต้องแดง
ช้อนพูดตามช้อน
เอาเร็ว
ช้อนมองปากมองในกระจกช้อน อันนี้เรียกอะไร เรียกว่าอะไร ช้อนพูดชัดทำปากดีๆช้อน ช้อน อันไหนช้อนหยิบมา อันไหนช้อนช้อน อีกทีนึง อันไหนช้อน เก่งมาก แถมอีกทีนึง อันไหนช้อน ช้อนไหนหยิบมา ช้อนถูกต้องหยิบมาให้ครูแล้ว โอเคเก่งมากปรบมือหน่อย ปรบมือหน่อยเก่งมากปรบมือ การสรุปนะครับนักเรียนสามารถ ออกเสียง คำพูด ตามครูได้ครับคือช้อนและสามารถแยกแยะวัตถุระหว่างแก้วน้ำกับช้อนเมื่อครูพูดคำว่า ช้อนนักเรียนสามารถหยิบช้อนได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งสรุปแล้วนักเรียนสามารถ แยกแยะวัตถุระหว่าง แก้วกับช้อนได้และสามารถ ออกเสียงพูดเสียง คำว่าช้อนตามครูได้โดยวิธีการฝึก โดยการใช้หยิบวัตถุครับและการฝึกพูดกับกระจกนะครับ สรุปคือนักเรียนผ่านเกณฑ์การประเมิน ต่อไปจะเป็นการเน้นให้นักเรียนสามารถพูดคำว่าช้อน ด้วยการออกเสียง ให้ชัดเจนมากกว่านี้ยิ่งขึ้นนะครับ